สวัสดีครับ ผม Chatnarin เรืองพิมพ์ รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสามศูนย์ห้าหนึ่ง ผมจะมาทำงานชิ้นที่สองนะครับ หัวต่อเบาะนะครับผม เข้าเลยครับ ทรี ดี Part เสร็จแล้วเลือก Sketch Sketch ที่ Top Plane นะครับผม โดยเราจะสเก็ตวงกลมขึ้นมาวงหนึ่งนะครับ มี Diameter เท่ากับ สิบหก มิลลิเมตร ซูมเข้าไปใกล้ๆครับผม มี diameter เท่ากับ สิบหก มิลลิเมตร เสร็จแล้วเราจะสร้างสี่เหลี่ยมด้านหน้านะครับ ที่มีความกว้างเท่ากับ ห้า มิลลิเมตร เสร็จแล้วเราก็ทิมนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาใช้คำสั่ง boss ขึ้นรูปนะครับผม โดยตั้งความสูงเท่ากับ สิบสี่ มิลลิเมตร และความหนาตรงนี้สำคัญนะครับ ตั้งให้เป็น หนึ่ง มิลลิเมตร ครับผม ได้อย่างนี้เราติ๊กถูกต้องครับ เปลี่ยนเป็นมุมมองแบบ Top Plane นะครับ ใช้คำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ convert entry ขอโทษครับผม เรามาทำการสเก็ตอีกรอบก่อนนะครับ สร้างเส้นตรงนะครับ ที่ตรงนี้ต่อมาเราจะให้ขนาดนะครับ ใช้ Smart Dimension ในการให้ขนาด ด้านข้างตรงนี้ สิบห้า มิลลิเมตร สิบห้า มิลลิเมตร ส่วนด้านล่างตรงนี้ ห้า มิลลิเมตร ตรงนี้ก็เช่นกันครับ ห้า มิลลิเมตร แล้วเราค่อยมาใช้คำสั่ง convert trim entity นะครับ เพื่อสร้างให้ตรงนี้เป็นเส้นปะสองเส้นนี้นะครับ อ่า ได้ดังนี้แล้วเราก็ทำการ trim ตัดเส้นนี้ออก ตัดเส้นนี้ออกครับผม ติ๊กถูกต้อง เสร็จแล้วก็ขึ้นรูปเลยครับ ด้วยความสูงเท่าเดิม สิบสี่ มิลลิเมตร ด้านตรงข้ามครับผม ติ๊กถูกต้อง อ่า ขอโทษนะครับ ขอย้อนกลับไปนิดหนึ่ง อ่า ได้แล้วครับ เราจะใช้ fillet แล้วนะครับ ตอนนี้ fillet แบบ round full fillet ด้านบน และหน้าตรงกลางคือตรงนี้ ระนาบด้านล่างคือตรงนี้นะครับผม อ๋อ โทษครับ และหน้าด้านล่างคือตรงนี้ครับผม อ่า ได้แล้วชิ้นหนึ่ง fillet อีกครั้ง อันบนตรงกลาง และอันล่าง ครับผม แล้วก็จะใช้การเจาะรู hole wizard เหมือนเดิม รูปแบบเป็น hole metric diameter แปด มิลลิเมตร แบบ two all เจาะลงไปเลยครับ ครับ เสร็จแล้วก็จะทำการ fillet อีกครั้งหนึ่งนะครับผม โดยเราจะ fillet เพื่อให้พื้นผิวโค้งมนนะครับ อ๋อ ผิดด้านครับผม ขอโทษครับ
รอมือสอง
จนสุดท้ายจะเป็นการ fillet แบบปกตินะครับ fillet ที่หนึ่งมิลลิเมตร ที่เราต้องใช้ก็คือ ครับผม เสร็จแล้วครับชิ้นงานของเรา หัวต่อเบาะ ขอบคุณครับ